บ้านนิคมค่ะ บ้านนิคม เอาบรรยากาศยามแลงค่ะ แดด ตอนเย็นแดดออก ถ้ำพระบำเพ็ญบุญ โอ้ยสดชื่นจังเลยค่ะ ชนบท
บุญจะดี
มันก็จะดีอย่างนี้เอง หอมลมจอยอีวะอยู่ไหนเนี่ยหอมลมจอยนี่ ที่นี่คือลำน้ำห้วยหลวงจ้า บรรยากาศดีมากๆเลย มีเรือให้พายด้วยนะ